รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ป้าแจสวัสดีค่ะ
สวัสดี
อืมวันนี้หน้าตาสดใสมากเลยนะคะป้าแจไปทำอะไรมาคะ
แหมน้องหมวยก็พูดเกินไปป้าไม่ได้ทำอะไรค่ะป้านะพักผ่อนเยอะๆแล้วก็ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
โอ้แค่นั้นเองเหรอคะ อืมเดี๋ยวหมวยลองทำตามป้าแจดีกว่า
อืม
ต้องนอนให้ครบห้าหมู่แล้วก็ทานอาหารให้เยอะๆใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะเอ้ยไม่ใช่น้องหมวยต้องพักผ่อนให้เยอะๆและทานอาหารให้ครบห้าหมู่ค่ะน้องหมวย
อืมหมวยล้อเล่นค่ะป้าแจเมื่อเช้าป้าแจกินอะไรมาคะ
อืมเมื่อเช้ากินโจ๊ก กับปลาท่องโก
กินโจ๊ก
แต่ว่าจริงๆเราอ่ะ
อืม
ก็สวยขึ้นนะช่วงเนี้ยสวีทใช่ไหมกับแฟนอ่ะบอกก่อนแอบเล่าสิ
อุ๊ย อุ๊ย
ยังไงยังไง
ป้าแจรู้ได้ไง
แหม ก็มาช่วงก่อนนะเห็นแบบ
อืม
ดูแบบเหมือนกับจะมีปัญหากันนะแต่ช่วงเนี้ยดูยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายแบบ
ป้าแจรู้ได้ไง
ไม่บอกหรอก ป้ามีสายป้ามีสาย
ใคร
ไม่บอกไม่บอกโอ้ไม่ต้องมีสายอะไรตรงไหนหรอกหน้าหนูมันบอกอยู่แล้ว
เอาดีๆใคร โอ้โห
หน้าหนูสดใสขนาดเนี้ยรับรองชัวร์อย่างเงี้ยป้าเคยผ่านมาก่อน happy แน่นอนกับความรักใช่ไหม
อืมเคยผ่านมาก่อนเคยผ่านมาก่อนนี่
หลายปี <laughs> โอเคแล้วนี่ไม่รีบไปทำงานเหรอคะ
เฮ้ย ลืมเลยอ่ะ
กี่โมงแล้วกี่โมงแล้วรีบไป
เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อน
อ่ะ
มือกับพอง ร้อนเหลือเกิน
อืม มาแต่เช้าเชียวนะเจ้าเด็กอ้วน ไง วันหยุดไปไหนมา
ไปต่างจังหวัดมาฮะ
จริงเหรอไปจังหวัดอะไรบ้าง
ใช่ ก็มีอยุธยาภาชีอุทัยธานีชัยนาทระยองชลบุรีตราดจันทบุรีเชียงรายเชียงใหม่ลำปางพะเยาน่านแม่ฮ่องสอนขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์หนองคายบึงกาฬร้อยเอ็ดเพชรบุรีราชบุรีประจวบกาญจนบุรีนครบุรีหาดใหญ่ชุมพรพังงาสงขลาปัตตานีสุราษฎร์ธานีนครศรีผมก็ไปฮะ
โอ้โหอันนี้แค่เสาร์อาทิตย์เหรอ
ใช่
ว้ายไปเยอะไปเยอะแล้วแล้วรถอ่ะรถที่ใช้เป็นไงบ้าง
อืม
ดีไหม
ก็รถเสียครับ
อ้าวรถเป็นไรอ่ะ
เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายได้ไม่จ่ายไฟไม่ชาร์จสตาร์ทพังกระจังหน้าหลุดบังโคลนท้ายไม่มีคลัตช์ซีขดมดกัดไฟระดับเวลาขับเครื่องสะอึกเวลาเบรกเสียงดังกึกกึกกึกครับ
อ๋อ ยแล้วไปคนเดียวเหรอ ไปไปกับแม่ไหมหรือไปกับพ่อหรือหรือไปกับใครไหม
เอ่อไปกับไปกับแม่ครับ
อ๋อไปค่ะแม่แม่ แม่ไหนอ่ะ
ใช่ <coughs> แม่ติ๋มเชียงใหม่แม่ใหญ่ลำปางแม่ยางพิจิตรแม่ชิดเมืองจันทร์แม่จรัญเพชรบูรณ์แม่จรูนสงขลาแม่หมาหนองคายแม่ละไม้เมืองแพร่ แต่แม่ออกไม่ได้ไป
อ๋อ ดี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 โอ้ยไหนเอ้ยแล้วรู้สึกป่วยไหม
ติดงาน ครับผม ฮะ
แบบต่อไปเยอะขนาดนี้มันมันร่างกายมันเอง
คือป่วยรู้สึกป่วยหายใจไม่ค่อยทัน
หรอ
ใช่
มันเป็นเป็นอะไรอ่ะ
กินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยลิ้นก่อยอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสกระดูกเปราะฟันปวดไปหลวดซ้ำไส้น่าจะไม่เหม็นเช้าเย็นอาเจียนเวียนเวียนประจำดอกท่านแต่พี่เดินกันเลยค่ะหายเวลาไม่ออกตามของข้อศอกตลอดเป็นไม่ผื่นคันเป็นโรคความดันโลหิตสูง
อ๋อ
สูง
โห ได้ไปกรุงเทพบ้างไหมในกรุงเทพมีอะไรบ้างอ่ะ
รังสิตดอนเมืองสะพานเหลืองสะพานใหม่บางเขนเกียรติกายสะพานควายบางโคบางพัดบางโพบุโรบางท่อสะพานพุทธสะพานนอนสะพานนำสะพานเขาตั้งที่ราชาสวนตกท่าเต็มวงเวียนเลขใหญ่สาทรใต้เหนือบางพีบางเดือบางเรียกบางกันพระพุทธนางจันบางไทยต่างมาอ่อนนุชบุรีปกติปากครับปิ่นเกล้าบรรนุสาวรีชัย
เออ แล้ว ไม่มีอะไรแล้วไม่มีอะไรแล้ว
ไปเองบ้างเหอะ
แหม มุกเยอะนะอ้วนนะเนี่ยโหช่วงนี้แพรวๆเก่งจริงเลย
เด็กๆ
อ้าว
เอ้าเป็นไงกัน
สวัสดีค่ะ
ทำไมป่านนี้แล้วยังไม่ขึ้นไปทำงานกันอีก
อ๋อนี่นั่งคุยกับน้องนี่แหละค่ะนั่งคุยกับเจ้าอ้วนนี่แหละเขาไปเที่ยวมาบอส
อ๋อ
อืม
ไปเที่ยวไหนมาอาไทย
อีกแล้วอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะ
อ๋อเปล่าครับไม่ได้ไปเที่ยวไหนนอนอยู่บ้านครับ
อ๋
อ๋
ใช่
อ
อ
แล้วรถอะแล้วรถที่ว่าพังเป็นไรนะ
ผมไม่มีรถผมปั่นจักรยาน
เอ้าเหรอ
บอสไปเอาข่าวที่ไหนมา
เออแล้วแม่อะแม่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 
แม่
แม่แม่เป็นไงแม่เป็นอะไรบ้าง
แม่ผมนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นอัมพฤกษ์
โอ้โห
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้างสบายดีไหมหรือแบบมีโรคมีแบบลิ้นคออะไรอย่างงี้มีไหม
เออเออ
ผมแข็งแรงดีนะครับ
อ๋อ
อ๋อโอเคงั้นบอสไม่อยากรู้อะไรแล้ว
แต่
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปทำงานนะเดี๋ยวมีตอนบ่ายมีประชุมงาน
อ๋อได้บอสคะแต่บอสรู้สึกป่วยไหมคะ
ไม่ป่วยบอสสบายดีจ้ะ
อ๋อ
บอสบอสบอส
หมวยส่งไฟล์งานอัปเดตมาให้เจ้ด้วยนะ
สวัสดีจ้าเด็กๆเป็นไงบ้างอัปเดตงานไปถึงไหนแล้ว
ได้ค่ะ
อุ้ยใกล้เสร็จแล้วค่ะบอสอีกนิดเดียว
อืมเยี่ยมเลย
นี่อ้วนเดี๋ยวปริ้นงานให้หน่อยดิเดี๋ยวเจ๊ส่งให้ในเมล
ได้ครับ
เออทุกคนเที่ยงนี้กินอะไรกันดีอะ
อืมตามสั่งไหมง่ายดี
ก็ดีนะอยากกินด้วยอ่ะ
อุ๊ยหมวยเอาด้วยค่ะอืมอยากกินสุกี้แห้งพอดีวันนี้
อืมเอ้าแล้วอ้วนนะเอาอะไรไหมตามสั่ง
เออ ไม่เป็นไรดีกว่าครับพี่นึกไม่ออกว่าอยากกินอะไร
เอ้ยเอาไปดูก่อนนะมีเมนูเยอะเลยนะร้านเนี้ยอ้วนเอาไหมตามสั่ง
เออ อืมไม่เป็นไรครับพอดีนึกไม่ออกว่าอยากกินอะไรจริงๆอ่ะไม่ค่อยอยากกินอะไรด้วยวันเนี้ย
อืม
นี
โอเคโอ่เค
ไม่ค่อยอยากกินอะไรนี่คืออกหักหรือไม่อยากกินหรือว่ากลัวอ้วนกันแน่ไอ้เจ้าอ้วน
เออนิวอย่าไปแซวน้องน้องจะกลัวอ้วนได้ไงก็น้องอ้วนอยู่แล้วเนี่ย
อุ้ยน่ารักอีออก
โอ้ยเด็กๆเลิกหยอกกันได้แล้วไปไปไปกินข้าวกันนะเดี๋ยวกลับมาอัปเดตงานด้วย
ได้ค่ะ
ได้ครับบอส
ไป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 ลุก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 เลย
เจ็ด พาพาพา ไปเร็ว
เก็บของเก็บของ
รีบไปรีบไป เร็วเร็วแต่ป้าตามสั่งคนเยอะ เจ้าเด็กอ้วน เจ้าอ้วนนี่แหละ
เอ้าแล้วอ้วนนะเอาอะไรไหมตามสั่ง
กลัวอ้วนกันแน่ไอ้เจ้าอ้วน
สิ่งที่วันนี้เราจะมาเรียนรู้ร่วมกันเป็นสิ่งที่เรียกว่า body shaming ค่ะ body shaming คือการที่เราล้อเลียนหรือว่าวิพากษ์วิจารณ์บุคคลอื่น จากรูปร่างลักษณะภายนอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ้วนผอมสูงต่ำดำขาวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดตรงๆ การพูดเปรียบเทียบ หรือว่าการล้อเลียนค่ะ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ผู้ที่ได้รับฟังรู้สึกอับอาย ขาดความมั่นใจ และส่งผลต่อความเชื่อมั่น หรือการให้คุณค่าต่อตนเองนั่นเอง และอาจจะส่งผลต่อการเลือกปฏิบัติต่อกันและกันค่ะ แล้วถ้าเวลาเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เราจะรับมืออย่างไร กรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขมีทางออกให้ค่ะ
รู้ไหมครับว่าการจัดสรรคลื่นความถี่และการรักษาสิทธิวงโคจรดาวเทียมจะทำให้เราทุกคนมีชีวิตดีขึ้น สัญญาณถ่ายทอดสดชัดแจ๋วเหมือนไปนั่งอยู่ขอบสนาม คุณแม่เข้าถึงความรู้ได้สบายสบายและยังเปิดโอกาสสร้างรายได้ใหม่ๆอย่างทั่วถึง
ขอบคุณนะครับ
ความสุขของบ้านหลังเนี้ยก็เพราะทุกคนเข้าถึงเทคโนโลยีการสื่อสารแบบไม่มีสะดุดไงล่ะ จัดสรรคลื่นความสุขเพื่อทุกคน
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Space Fact
ตั้งสติ
แชร์แชร์แชร์ข่าวจริง
ก่อนแชร์
ทุกคนเดี๋ยววันนี้เพื่อนบอสมานะ
จริงเหรอครับบอสสวยไหมครับ
เพื่อนบอสนี่นะสวยมากจ้ะสวยแบบตะโกน
โอ้ งั้นมาให้ไวเลยครับผมยินดีต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมง
โอ้โห ทีเรื่องสาวสวยนี่ยินดีต้อนรับยี่สิบสี่ชั่วโมงทีเรื่องงานไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยค่ะบอส
จริงเรื่องแบบเนี้ยไวเชียร์
จริง
เรื่องงานนี่ต้องตาม
จริง
อาไทย
หืม
เป็นไรอ่ะ วันนี้ดูเงียบๆซึม
อ๋อพอดีว่าผมไปทาครีมมาครับ
ๆทาครีมมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
ก็เขาเขียนว่า สูตรซึมไว
อ๋อ
ก็เลย
ซึมแล้วจะมีมุกให้เพื่อนอีกเนาะ
ใช่ครับ
บอสคะแต่การเล่นมุกของเขามันดู มันดูว่างเปล่ามันดูท้อแท้ชีวิตสิ้นหวังดูเดินเตร็ดเตร่ ดูชีวิตไม่มีอนาคตอะไรเลยอะค่ะ
แต่ ผมว่าจะไปใส่ผ้าอนามัยแล้วล่ะครับ
ทำไมอะลูก
เพราะเขาบอกว่า สูตรนี้ใส่แล้วไม่ซึม
ผ้าอนามัยสูตรไม่ซึม
กันซึมไง
อ๋อ
ซึมไปเถอะลูก
เออ
นะ
นี่เอาจริงๆอ่ะเอาดีๆเอาดีๆเป็นอะไรฮะนี่ยังดูซึมอยู่เลยใช่ไหมบอสยังดูแบบไม่มีความสุขเลยเป็นอะไรอ้วนไหนบอกพวกพี่สิ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมแค่ฟังพี่ๆพูดกันถ้าผมเป็นอะไรผมบอกเองนะครับ
นะ ใครก็ดูก็รู้เนาะว่าอ้วนซึมอ่ะอ้วนเป็นอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วทุกคนเดี๋ยวเพื่อนบอสมาไป
ได้ครับงั้นเดี๋ยวผมจะกินให้ไวเลยครับหรือไม่กินก็ได้นะครับผมไปได้เลย
โอ้โห เรื่อง
ช่วงนี้สาวๆขาดเหรอจ๊ะ
ของขาดนิดหน่อยครับ
เออเอาไปไปไป
ไปไปไปลูกไปไปแล้วไป
เร็วเร็วเร็ว ไปอ้วน ไม่มีความสุขเลยเป็นอะไรอ้วนอ้วนซึมอ่ะ อ้วนเป็นอะไรเนี่ยอ้วน
เฮ้ย อะไรกันคนออฟฟิศนี้ เป็นอะไรกันไปหมด ชื่อก็มีไม่มีใครเรียกเรียกกันแต่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน โอ้โห นี่เรียกไม่พอตามมาคอมเมนต์ไอ้อ้วนอีก
ลุงคะกาแฟ
ขอบคุณครับป้าแจ ป้าแจไปทำอะไรมาหรือเปล่าเนี่ยดูมีน้ำมีนวลอ้วนขึ้นนะเนี่ย
อ้วนขึ้นเหรอคะ
ใช่ดูดิ
โอนิว รูปนี้เราดูอ้วนๆปะ
ก็ไม่นะ ทำไมอ่ะรู้สึกอ้วนขึ้นหรอ
มันดูเต็มเต็มบวมบวมๆยังไงก็ไม่รู้อะลูก
ไม่ได้อ้วนขึ้นนะคะ
อ้วนขึ้น
น้ำหนักเท่าเดิมไม่อ้วนค่ะ
อ้วน
ไม่อาจจะมุมกล้องก็เลยดูอ้วน
ไม่อ้วนก็ไม่อ้วน
อ้วนไม่อ้วน อ้วน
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 อ้วนอ้วน
อ้วน
ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่
อะไร เป็นอะไรอ้วน
เออ ขอตัวไปเข้าห้องน้ำนะครับ ไม่ ไม่ใช่ อ้าวกด <laughs> ลืมเปิดโน้ตบุ๊ก
สวัสดีจ้าทุกคน
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พี่ใหม่
ทำไมคะ
มาทำอะไรอ่ะ มาหาผมเหรอไม่มีบอกก่อน
ฉันไม่ได้มาหาเธอฉันก็มาหาเพื่อนสาวของฉันมิล่ะ
นี่จ้ะทุกคนเพื่อนบอสมาแล้วชีใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บอสครับแล้วไหนเพื่อนบอสที่บอกว่าสวยๆครับผมเห็นแต่พี่ของอาไทยเนี่ยครับ
นี่นะเพื่อนบอสเนี่ยไม่สวยตรงไหนจ๊ะเอาปากกามาวงสิ
งั้นผมต้องเบิกปากกาทั้งออฟฟิศเพื่อเพื่อนพี่คนเดียวแล้วล่ะครับ
ก็นี่ไงคนสวยก็อยู่ตรงนี้ค่ะ เออ
นี่เพื่อนบอสเนี่ยชีใหม่เนี่ยเขาสวยที่สุดในกลุ่มเลยนะจ๊ะ
จริงๆอ่ะจะเรียกว่าพี่คนสวยเลยก็ได้นะคะเพราะว่าภาพแบบมันก็ฟ้องอยู่เออว่างี้ว่า
งั้นหนูว่า น้องชายของพี่คนสวยเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนชื่อเหมือนกันเป็นชื่อไอ้เจ้าอ้วนเพราะว่าภาพมันฟ้องเหมือนกันเพราะว่าอ้วนๆกลมๆดิกๆน่ารัก
พี่ ถามตรงอะ เลิกเลิกเรียกผมว่าไอ้อ้วนสักทีเนี่ยฮะ
เอ้าทำไมอ่ะไอ้เจ้าอ้วนมันน่ารักดีออกไม่เห็นจะมีคำหยาบคายตรงไหนเลยทำไมต้องโมโหด้วย
คือสำหรับพี่มันอาจจะน่ารักอะแต่ว่า สำหรับผม
ลวงลวงลวงอย่าแชร์อย่าแชร์แชร์แชร์เรื่องลวงแชร์แชร์แชร์ข่าวจริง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 โปรดแชร์
Stop fake Space Fact ตั้งสติก่อนแชร์
ข่าวจริง
แล้วไหนเพื่อนบอสที่บอกว่าสวยๆครับผมเห็นแต่พี่ของอาไทยเนี่ยครับ
นี่นะเพื่อนบอสเนี่ยไม่สวยตรงไหนจ๊ะเอาปากกามาวงสิ
งั้นผมต้องเบิกปากกาทั้งออฟฟิศเพื่อเพื่อนพี่คนเดียวแล้วล่ะครับ
แรง
ก็นี่ไงคนสวยก็อยู่ตรงนี้ไงค่ะเออ
เขาสวยที่สุดในกลุ่มเลยนะจ๊ะ
งั้นหนูว่าน้องชายของพี่คนสวยเนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนชื่อเหมือนกันเป็นชื่อไอ้เจ้าอ้วนเพราะว่าภาพมันฟ้องเหมือนกันเพราะว่าอ้วนๆกลมๆดิกๆน่ารัก
พี่ ถามตรงอะเลิกเรียกผมว่าไอ้อ้วนสักทีเนี่ยฮะ
เอ้าทำไมอะไอ้เจ้าอ้วนมันน่ารักดีออกไม่เห็นจะมีคำหยาบคายตรงไหนเลยทำไมต้องโมโหด้วย
คือสำหรับพี่มันอาจจะน่ารักอะแต่ว่า สำหรับผม
เพราะจะจะจะเด็กทุกคนอย่าเถียงกันดีกว่านะ อาไทยนี่คือเหตุผลใช่ไหมที่อาไทยเงียบเนี่ย
ใช่ครับ ผม ไม่ ไม่ชอบอะบอส
เอาแต่ว่ามันแค่ไอ้เจ้าอ้วนไอ้เจ้าเด็กอ้วนนี้เองนะ มันไม่ได้หยาบคายตรงไหนหรือมันไม่ได้ไม่ดีตรงไหนเลยนะคะ
คำบางคำอ่ะคนพูดอ่ะไม่คิดนะคะแต่คนฟังเนี่ยจำฝังใจเลยนะคะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะทำไมพี่ใหม่พูดเหมือนพี่ใหม่เข้าใจมากๆเลย
ใช่จ้าก็เหมือนที่พี่เคยเล่าไงคะว่าคำบางคำอ่ะบางคนพูดอาจจะไม่ได้คิดอะไรแต่คนที่ฟังอ่ะอาจจะรู้สึกแบบไม่สบายใจนะคะ
อืมจริงเมื่อก่อนเนี่ยนะชีใหม่เนี่ยเขาชอบแต่งตัวมากรักแฟชั่นมากเขาโดนแซวบ่อยโดนคอมเมนต์อะไรต่างๆนานาบ่อยจนเขาอะเสียความมั่นใจเลย
แล้วพี่ใหม่โดนทักว่าอะไรเหรอคะ
พี่เคยโดนทักว่าแต่งตัวเหมือนแทงน้ำ เหมือนตัวนั้นตัวนี้ไปเรื่อยๆเปื่อยๆคือจะบอกงี้ค่ะแฟชั่นของแต่ละคนน่ะมันก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ความชอบของแต่ละคนเนี่ยมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นโอนิวเลิกเรียกอาไทยว่าเจ้าเด็กอ้วนได้แล้ว
อ๋อ ค่ะขอโทษนะเจ้าเด็กอ้วน
อืม
ล้อเล่นแน่ขอโทษนะอาไทยคือนินมองว่ามันน่ารักดีอะค่ะก็เลยเรียกน้องแบบนั้น
ใครมองว่าน่ารัก ใครว่าน่ารัก น่ารักไหมคิดว่าน่ารักไหมน่ารักไหมบอสคิดว่าไง
ก็น่ารักนะ
อ่ะเห็นไหม
แต่ไม่เรียกดีกว่า
อ่า
ไม่ว่าเราจะสนิทกันแค่ไหนยิ่งเรารู้จักกันมากขึ้นหรือทำงานกันทุกวันเจอหน้ากันทุกวันเนี่ยเราควรให้เกียรติกัน
จริงค่ะยิ่งสนิทกันมากก็ต้องยิ่งให้เกียรติกันมากๆนะคะ
อืม ค่ะขอโทษนะอาไทย แล้วก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองนะคะหลังจากนี้เนี่ยก่อนที่หนูจะแซวอะไรหรือว่าจะทักอะไรใครไปเนี่ยจะนึกถึงคนฟังก่อนเนาะว่าเขาจะรู้สึกยังไง
อืม ดีมากโอนิวทุกคนฟังไว้ด้วยนะจ๊ะ
จริงๆแล้วคำบางคำเนี่ยบางคนฟังว่ามันเป็นเรื่องสนุกเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆที่มันดูสนุกแต่คนฟังเนี่ยบางทีเขาไม่ได้สนุกด้วยเลยนะคะ
ใช่และยิ่งถ้าเราไปแซวคนที่เขามีอารมณ์ส่วนตัวค่อนข้างสูงเนี่ยบางเรื่องเราอาจจะสนุกและตลกถ้าเราพูดอะไรไม่ถูกใจเนี่ยเขาจะไม่ได้คิดว่าเราแค่ทักทายนะ
ยังไงเหรอคะบอสอารมณ์ส่วนตัวค่อนข้างสูง มันเกี่ยวข้องอะไรอะคะบอส
เอางี้แล้วกัน บอสพูดมาเยอะแล้ว <laughs> ครั้งนี้ผมตอบแทนให้ เพราะโดนมากับตัว เอางี้นะ ยกตัวอย่างผมเนี่ย ผมเนี่ยตั้งใจออกกำลังกายทุกวันคุมอาหารทุกวันเพื่อให้ตัวเองดูดีขึ้น แต่กลับโดนคนรอบข้างเนี่ยทักว่าไอ้อ้วนไอ้อ้วน อ้วนขึ้นไหมเนี่ยไอ้อ้วน มันทำให้ผมขาดความมั่นใจ แล้วมันเลยกลายเป็นที่ผมทำมาทุกอย่างมันสูญเปล่า มันทำให้คนเราท้อนะครับแบบเนี้ย
อืม จริงเอางี้นะโอนิวหมวยฟังถ้าโอนิวกับหมวยเจอบอสเนี่ยแล้วบอสทักว่าเฮ้ย ไปทำอะไรมาทำไมอ้วนจัง พกมะนาวมาหรือเปล่าทำไมกินตัวเปรี้ยวจัง อย่างเงี้ยจะเป็นยังไง
อืมไม่ชอบค่ะไม่ชอบให้ใครทักแบบนี้
แต่ถ้าช่วงนั้นอะเป็นช่วงฮอร์โมนของผู้หญิงที่มีรอบเดือนอะหมวยก็จะหงุดหงิดแล้วหมวยก็จะไม่คิดว่าคำแนะนำของพี่หรือคำทักทายของพี่เนี่ยเป็นการพูดคุยคิดว่าพี่เนี่ยบูลลี่หมวย
สมัยเนี้ยไม่มีใครทักแล้วนะคะ
อืม
ว่าเฮ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าผิวคล้ำจัง น้องๆเคยได้ยินข่าวสมัยนี้ไหมคะที่บางคนเนี่ยทักเพื่อนแล้วเพื่อนเนี่ยถึงขั้นทำร้ายตัวเอง มันไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ และทุกคนเคยโดนไหมคะ
อืม
คำพูดที่มันทำร้ายจิตใจอย่างโอนินเคยโดนไหม
ก็เคยโดนนะคะแบบว่า แบบตัวเตี้ยม่อต้ออะไรเงี้ยเหมือนแถวหลักกิโล
เห็นไหมล่ะ มันก็เป็นความรู้สึกที่ไม่มีใครอยากฟังเหมือนกันค่ะ
ใช่
ทุกคนก็ต่างเคยโดนพูดคำพูดร้ายๆเหมือนกัน
อืมแล้วหมวยล่ะเคยโดนไหม
เคยโดนค่ะ
ว่าไงบ้าง
เคยโดนเพื่อนทักว่าหน้าเหมือนปลาบู
อื
อ๋อแล้วหนูเถียงเพื่อนไหมล่ะ
ม
เถียงเพราะว่าหน้าหนูไม่ได้เหมือนปลาบู
หน้าหนูเหมือนอะไรจ๊ะ
เนาะ
ปลาหมอ
อันเนี้ยใช่แล้ว
<laughs> แล้วอย่างนัดล่ะมีบ้างไหม
มีครับผมก็
หรอ
โดนเรียกว่าเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันก็ไม่เตี้ยเธอ
ตัวเล็กจริงๆมันก็คือตัวเล็กนะคะเออ
คนเรามันก็สูงไม่ได้กว่านี้แล้วไหมคะเอออายุอ่ะนึกออกป้ามันก็แล้วทำยังไงต่ออะคะมันก็ใส่ส้นสูงเหมือนพี่หรอ
เออ
ก็ไม่ได้ไง
ไม่ได้อีกถูกไหมเพราะฉะนั้นคือเราก็ต้องใช้ชีวิตของเราได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่สนใจคำพูดคนอื่นที่พูดมาแล้วมันแบบทำร้ายจิตใจ
ใช่ ถูกต้อง
และเราก็ไม่ควรทำกับคนอื่นด้วยนะคะทุกคน
ค่ะ
ก็ แล้วบอสไอเคยโดนไหมคะ
ตอนเด็กๆเนี่ยบอสฟันแบบฟันล่างคร่อมฟันบนแล้วคนก็จะชอบแซวบอสว่าเงิงเงิงฟันเงิงอะไรอย่างเงี้ยเออหรือไม่แบบบอสก็หน้ายาวอะไรอย่างเงี้ยคนก็จะเรียกบอสว่าหน้ามะม่วง เออแต่ว่าไม่ได้แคร์อะไรตรงนั้นมากมายเพราะว่ามั่นใจว่าโตมาต้องสวยแน่
อืม
แล้วมันสวยจริง
ก็จริงนะเอาอะไรมาไม่สวยล่ะ
ใช่ไหมล่ะ
แล้วอย่างใหม่อ่ะเจอคนบูลลี่มาเยอะมากแล้วเนี่ยรับมือยังไง
จริงๆแล้วการโดนบูลลี่มากๆนะคะสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือว่าเราไม่สนใจปล่อยผ่าน
อืม
คือแล้วก็ใช้ชีวิตตัวเองให้มันมีความสุข
อืม
นะคะเราแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะเนาะมันไม่ได้หมายว่าทุกคนจะเกิดมาหน้าตาเหมือนกันรูปร่างผิวพรรณเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราอยู่ในจุดที่เรามีความสุขมันก็มีความสุขค่ะ
จริง อืม อืม ทุกคนไม่ควรเล่นกับความรู้สึกของคนฟังนะคะอย่าให้การทักทายที่แฝงไปด้วยการอคติรูปร่างหน้าตา เพราะเราไม่รู้เลยว่าคนที่เราทักเนี่ยก่อนหน้านี้เขามีเรื่องทุกข์ใจหรือเปล่าหรือเขาเครียดอะไรมา
กี่ครั้งแล้วคะที่ต้องสูญเสียจากคำพูดคำทักทายที่คนฟังไม่ได้รู้สึกสนุกด้วยเลย
อืม
ทุกคนรู้ไหมคะว่าเรื่องราวเหล่านี้ถึงขั้นมีการวิจัยออกมาเลยนะคะ
อย่างที่พี่ใหม่บอกนะว่าเรื่องนี้มีการวิจัยพี่ส่งให้ไปในไลน์กลุ่มบริษัทเราแล้วนะเปิดดูได้เลย การทักทายทั้งร่างกายเนี่ยมีสองกระบวนการสำคัญคือทุกคนเนี่ยสร้างบรรทัดฐานทางสังคมและโลกอุตสาหกรรมที่เข้ามาร่วมนิยามค่านิยมความงามว่าอยากหล่ออยากสวยจะต้องเป็นยังไงและสิ่งที่ตรงข้ามทั้งหมดเนี่ยนะก็คือความขี้เหร่ที่ทุกคนชอบเอามาทักทายกันโดยไม่คิดว่าผู้ฟังนั้นน่ะจะรู้สึกอายเขินหรือว่ารู้สึกแย่หรือเปล่า
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่า beauty privilege เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในปัญหาหลักของสังคมค่ะ เพราะว่าการเลือกปฏิบัติเพียงเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยสามารถเห็นได้ชัดเจนขึ้นในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นระดับการทำงาน รวมถึงในสถานศึกษาค่ะ นี่ขอบอกเลยนะคะว่ามันมีตั้งแต่ในระดับโรงเรียน ไปจนถึงมหาวิทยาลัยเลย พูดง่ายๆเลยคือมีอยู่ในทุกสังคมเลยล่ะค่ะ
และในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคนที่รูปลักษณ์ภายนอกไม่ตรงตาม beauty standard อะไม่เพียงแต่เสียโอกาสในหลายด้านนะแต่หลายครั้งกลุ่มคนเหล่านี้ถูกรังแกไม่ว่าจะในชีวิตจริงหรือในโลกออนไลน์เนี่ยทุกคนอะเขามีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและมีความชอบส่วนตัวก็ไม่ใช่เรื่องผิดถึงแม้ว่าจะมีความแตกต่างกันมากน้อยขนาดนั้นน่ะแต่มันก็คือความแตกต่างที่งดงามอะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากทักทายคนอื่นให้หมดความมั่นใจหรือว่าเกลียดตัวเองนะคะทุกคนอยากคิดว่าคำบางคำมันน่ารักสำหรับเราแล้วมันจะน่ารักสำหรับทุกคนไปด้วยนะคะทุกคน เข้าใจนะคะทุกคน
เข้าใจ
เข้าใจครับ
โอ้โห วันนี้บอสไอซ์และพี่ใหม่ชนะเลิศเลยนะคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ คนเราไม่ควรที่จะทักทายกันหรือว่าตัดสินกันจากรูปลักษณ์ภายนอกค่ะ วิธีการรับมือเมื่อถูก body shaming นะคะ ทางกรมสุขภาพจิตบอกว่าคำพูดเหล่านี้จะส่งผลเสียต่อร่างกายและจิตใจของคนที่ถูกต่อว่า ถูกล้อเลียนเป็นอย่างมากเลยค่ะ และถือว่าเป็นการกลั่นแกล้งกันหรือว่าการบูลลี่อีกรูปแบบหนึ่งด้วย ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อผู้ที่ถูกล้อเลียนสำหรับบางคนหรือบางสังคม การพูดคุย ทักทาย หรือหยอกล้อกันด้วยวิธี body shaming อาจจะมองเป็นเรื่องปกติ หรือเป็นเรื่องตลกค่ะ แต่จริงๆแล้วถือเป็นการทำร้ายกันด้วยคำพูดที่อาจจะสร้างบาดแผลทางจิตใจให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้นะคะ และบาดแผลนั้นก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพจิต และเป็นการป่วยทางจิตเวชของผู้ที่ถูกกระทำได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรกับใคร ก็ต้องนึกทบทวนให้ดี เพื่อไม่ให้ทำร้ายจิตใจกัน และเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีค่ะ เพราะคงไม่มีใครอยากจะถูกทักทายด้วยคำว่า อ้วน ผอม ดำ เผือก เตี้ย หรือสูงโย่งค่ะ ส่วนการรับมืออย่างไรนั้น ควรที่จะพึงระลึกอยู่เสมอว่าเราคงไม่สามารถสอนให้ทุกคนให้เข้าใจในเรื่องนี้ได้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายใจก็แค่เดินออกมาจากสถานการณ์นั้นค่ะ หรือบล็อกข้อความนั้นไปเสีย ถ้าเกิดว่าเป็นการส่งข้อความมาบูลลี่เราค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าจำเป็นที่จะต้องอธิบาย หรือว่าสอนให้อีกฝ่ายหนึ่งเข้าใจ เราก็อาจจะบอกว่าเอ่อฉันไม่ชอบให้ใครมาพูดถึงร่างกายของฉัน หรือฉันไม่ชอบให้ใครมาตัดสินตัวฉันจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ แต่นอกจากการที่เราจะไปอธิบายกับคนอื่น สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราน่าจะต้องจัดการความรู้สึกของตัวเราค่ะ เราต้องใจดีกับตัวเอง พร้อมกับให้กำลังใจตัวเองอย่างสม่ำเสมอ และเชื่อมั่นว่าข้อแตกต่างไม่ใช่ข้อด้อยค่ะ และการหลีกเลี่ยงจากคนที่ toxic หรือคนที่ชอบทำร้ายเราด้วยคำพูดบ่อยๆ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน และที่สำคัญมากไปกว่านั้นก็คือว่าเราอย่าเผลอไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นด้วย body shaming เช่นเดียวกันนะคะ The Yessir รู้ไว้ใช่เลย